ค่ะเราก็จะมาสอนการสร้าง SmartArt นะคะ หรือว่า ไดอะแกรม SmartArt หรือ ไดอะแกรม เป็นการถ่ายทอดข้อมูล และแนวคิดออกมาเป็นกราฟิกนะคะ ที่มีลำดับหรือขั้นตอนที่เกี่ยวข้องและสัมพันธ์กัน ทำให้มองเห็นภาพรวมของแนวคิดได้ชัดเจนและเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้น การสร้าง SmartArt ทำได้แบบรวดเร็ว โดยเลือกรูปแบบกราฟิกได้จากเค้าโครงแบบต่างๆ และตกแต่งได้อย่างสวยงามค่ะ อันดับแรกนะคะ คลิกปุ่ม SmartArt จากแท็บ Insert นะคะ ต่อไปนะคะ คลิกเลือก SmartArt หลักนะคะ คลิกเลือก SmartArt ย่อยนะคะ ดูภาพตัวอย่างจากตรงนี้นะคะ และคลิกปุ่มโอเคค่ะ ถ้าหากต้องการที่จะปรับแต่ง SmartArt นะคะ ก็คลิกที่แท็บ SmartArt Tool ค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือ ปรับแต่ง SmartArt ค่ะ ช่องนี้ก็คือพิมพ์ข้อความลงไปนะคะ จะได้ SmartArt ตามแบบที่เลือก และนี่ก็คือการสร้าง SmartArt ค่ะ